เน่ๆรู้หรือยังว่าตอนนี้ทางแฟนเพจ Zenitsu Store เขาก็กำลังฉลองครบรอบ สี่พัน ไลค์อยู่นะ อืม แล้วมันทำไมหรอ เอ้า นี่ก็ยังไม่รู้จริงๆสินะเนี่ยว่าตอนนี้ทางแฟนเพจเขาก็กำลังแจกของรางวัลเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ สี่พัน ไลค์อยู่นะเฮ้ย ฮะ จริงปะเนี่ย แล้วของรางวัลที่แจกนี้คือมันมีอะไรบ้างอ่า กิจกรรมแจกอะไรอย่างนั้นเลยก็คือ กิจกรรมแจกของรางวัลฉลองครบรอบ สี่พัน ไลค์รวมมูลค่าถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ทั้งการแจกผลพิษใน map Blox Fruits รวมมูลค่าถึง เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ Robux เป็นจำนวน สี่ รางวัล และแจกอั่งเปาจำนวน หนึ่งร้อย บาท สี่ รางวัลเป็นจำนวน สี่ร้อย บาทเลย อืม แล้วถ้าเกิดไม่ได้ต้องการของรางวัลตามนี้ล่ะ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการของรางวัลตามนี้เราสามารถเลือกเป็นอย่างอื่นได้ แต่มูลค่าของ Robux ต้องต่ำกว่าของที่แจกคือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ Robux และขอย้ำอีกครั้ง ต้องเป็นแบบและของที่สามารถกดส่งให้กันได้เท่านั้น ไม่สามารถให้ Robux เพียวๆได้ กติกาและเงื่อนไขเลยเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพียงแค่หนึ่งกดถูกใจแฟนเพจพร้อมหลักฐาน สอง แชร์โพสต์นี้ลงกลุ่มที่เกี่ยวกับ Roblox ห้ากลุ่มพร้อมหลักฐาน สาม เป็นเลขหนึ่งถึงห้าร้อยและสี่ไม่ของรางวัลตามที่เราต้องการเลย ในช่วงของกิจกรรมนี้เนี่ยจะปิดหาผู้โชคดีถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น แล้วก็ทางร้านแฟนเพจ Zenitsu Store ก็มีในส่วนของสินค้าอื่นๆมากมายสำหรับใครที่จะไปติดต่อแฟนเพจ Zenitsu Store ก็จะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจร้านดีๆอย่างนี้เยอะๆด้วยล่ะทุกคน อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะเองสำหรับคลิปนี้ เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า BedWars กันอีกแล้วนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะก็ลองกลับมาเล่นอีกครั้งนึงก็เพราะว่ามัน map มันก็เออสนุกดีอยู่นะ <laughs> ก็เลยลองมาเล่นกันดูนะคะคุณผู้ชมครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องอ่าทดสอบในส่วนของไอ้เจ้านกโดโดให้ได้นะว่ามันเนี่ยมันจะดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าในส่วนของคลิปที่แล้วเนี่ยคือเราเห็นว่ามีคนใช้ในส่วนของไอ้เจ้านกโดโดเนี่ยเยอะมากเลยแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทดสอบด้วยตัวเองเนาะคราวนี้เนี่ยเราจะมาทำการลองทดสอบดูกันสิว่าเราเนี่ยจะได้ทำการทดสอบไอ้เจ้านกโดโดบ้างหรือเปล่าเนาะเออโอเคแต่ก่อนคลิปเนี่ยก่อนที่จะเริ่มคลิปกันก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะนะคะเอ้ยเอ้ยอ่าใช่แล้วค่ะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มเล่นกันเองเดี๋ยวขอดู mission หน่อยว่าเราทำ quest อะไรสำเร็จไหมไม่มีสัก quest เลย โอเคมาเราจะเล่นในส่วนของโหมด สามสิบ วี สามสิบ เนาะประมาณนี้ที่เห็นอยู่ด้วยกันเป็นสองโหมดก็คืออันนี้เลยนั่นเองเนาะ Limited Time Mode ใช่ไหม Limited Time Mode โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นกันแบบ สามสิบ วี สามสิบ นั่นเองเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเป็นในส่วนของเน้นบุกไปเลยเนาะเพื่อตามหานกโดโด้โดยเฉพาะเลยนะคะ อืม โอเคมา เดี๋ยวเราเกมเริ่มเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการทดลองเล่นกันเลย บอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนกโดโด้ตัวนี้เนี่ยมันตายได้นะคุณผู้ชมมันตายได้เนาะ คือถ้าลุมตีไอ้เจ้าตัวนกโดโด้ตัวนี้เนี่ยไปนานๆเนี่ยคือมันก็จะตายเลยนี่เองแต่มันก็มีโอกาสจะเกิดใหม่นะ ประมาณนี้คุณผู้ชม อืมโอเคมา อุ้ย โอเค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 เกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว โอเคคุณผู้ชม เก็บในส่วนของไอ้เจ้า iron เพื่อที่จะไปทำในส่วนของอ่ะเขาเรียกว่าในทางเดินไปตรงนู้นเลยเองเนาะ เราจะใช้ในส่วนของบูหรือว่าขนแกะใช่ไหมเออ ไปทำการต่อไปสะพานนั่นเองเนาะ เอ้ยหรือว่าเพื่อเขาต่อหรือเปล่า ไม่ งั้นเดี๋ยวเราทำเองละกัน โอเคมา ซื้อมาเลย white wool เรียบร้อยค่ะมีตั้งแปดสิบอัน โอเค มีคนทำให้แล้วงั้นก็บุกไปเลยค่ะจังหวะนี้ ไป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 อ๋อ อุ้ย <laughs> ต่อไม่เสร็จด้วย โอเค อ่ะประมาณนี้ โอเคเนี่ยดูซิว่านกโดโดจะเกิดไหมนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวมันดูแหลกๆหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะคะโอเคทุกคนไม่น่าจะแหลกแล้วเนาะเพราะว่าไปปรับภาพมานิดหน่อยนะคะกันความแหลกนี้นั่นเองบอกเลยว่าแหลกมาก อ่าไหนดูซิ นะ อืม เราต้องรอไอ้เจ้านกโดโดเกิดนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนเนาะ โอเค ชึบ เรารอเกิดโดยเฉพาะ นู่น อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงธนูกันมาเพียบเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนีก่อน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 นะคะหนีก่อนเลย โอเคมา ดูซิว่าจะเกิดไหม รอนะคุณผู้ชมรอ รออย่างเดียวเลย ชึบ เราจากนี้ก็เก็บในส่วนของ iron เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ emerald รอชึบจุบอึ๊บโอเค เรียบร้อย มีคนต่อไปทางโน้นด้วย โห นกโดโดยังไม่เกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บในส่วนของไอ้เจ้า emerald เนี่ยไปทำเป็น slingshot นั่นเองเนาะหรือว่าเป็นสายสลิงอะประมาณนี้ slingshot มาจากไหน โอเค อ่ะเก็บ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ในส่วนของไอ้เจ้านกโดโดยังไม่เกิดเนาะ ไม่รู้จะเกิดตอนไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าวุ่นวายจะจ่าตอนนี้เลย ชึบ อ่ะเก็บออล emerald ตกทีนี่หานะคุณผู้ชมบอกไปก่อน ต้องห้ามตก จีติ โอ้ no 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 เราหนีก่อนก็ได้ เราหนีก่อน เออหนีก่อนหนีก่อน ฮ่า โอเค เดี๋ยวไอ้ส่วนของ emerald มันจะหายเนาะถ้าเราตายงั้นเดี๋ยวเราทำเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชม เอ่อสายสลิงกันเลยดีกว่าเนาะ เออโอเคมา ในเมื่อน้องโดโดยังไม่เกิดงั้นเดี๋ยวเป็นทำสายสลิงไว้ก่อนเลย โอเค มาก่อนอื่นก็ เอ่อ จะทำขึ้นไปข้างบนแล้วก็แบบต่อทีเดียวมันจะดีไหมอะ ชึบ โอเคแล้วต่อถูกไหมเนี่ย โอเค เหมือนจะต่อมั่วมากเลย <laughs> เออโอเคมามาต่อขึ้นไปสามขั้นแล้วก็ตรงนี้แยกออกมาได้อีกอ่ะโอเค ชึบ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  ชึบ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 อ่าโอเคประมาณนี้ อ่ะ โอเคประมาณนี้เนาะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวกั้นทางข้างหน้าด้วยเดี๋ยวตก อ่ะ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะวางสาย slingshot วิธีการใช้งานก็บอกเลยว่าง่ายมากเลยนะคะ โอ้แต่สีน้ำเงินเขาอันนี้แล้วนี่นะเนาะ งั้นเดี๋ยวเราต้องยิงไปทางนู้น ไปเลย โอเค เรียบร้อยฮะ กด F สีสลิงไปนู่นได้เลย โอเค ในส่วนของฝั่งสีน้ำเงินจะได้ขุดไม่ได้เลยเนาะ ดูสิว่าน้องโดโดเกิดหรือยัง ยังไม่เกิด อืม โอเค ต้องการเก็บ emerald เอื้อ เก็บมาได้สองชิ้น โอ้สีแดง <laughs> ฝั่งเรานี่นะคุณอ้าสีน้ำสีน้ำเงินสีน้ำเงินหนีก่อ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 นชุบโอ๊ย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  ชุบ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 โอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บนะคะคุณผู้ชม โอ๊ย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  บอกเลยว่าวุ่นวายจะจัดเอื้อ <laughs> โอ้ my god วุ่นวายจริง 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 แต่เราวางสายสลิงไว้แล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บในส่วนของ emerald ไว้ทำชุดเกราะบ้างดีกว่า ตอนนี้ยังเป็น tier หนึ่งอยู่เลยเหรอ เราต้องไปเก็บในส่วนของ diamond มาแล้วมั้ง โอ้ฝั่งนู้นเขาเล่นดีอ่ะคุณผู้ชม นั่น เรียบร้อยฮะ คือทีมเราไม่มีใครไปเก็บ emerald เลย เอ้ยเขาเรียกว่าไปเก็บ diamond เลยอ่ะ โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเองเนาะจังหวะนี้ก็ห้ามตายแล้วคุณผู้ชม ถ้าตายนี่ก็คือ เรียบร้อยไม่เกิดแล้วนะฮะ โอเคตานี้น่าจะแพ้เนาะไม่เป็นไร ถือว่ามาลองเล่นดูแล้วคือนกโดโดมันไม่เกิดด้วยตานี้หรือว่าฝั่งหนูน่าจะเอาไปแล้ว อ๋อ มีคนได้ไปแล้วคุณผู้ชมนู่นไง โถ จบแล้ว โอเค ตานี้เราก็ไม่ได้แบบเป็นสายบุกลุยด้วยสิ งั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ ปะ เดี๋ยวเรา เอ่อ เตียงไม่มีแล้ว มีอะไรอัปเกรดบ้างยัง เหมือนจะยังไม่ได้อัปเกรด เบสอาราไม่จำเป็นละมั้ง โอเคมา เก็บ emerald เขาเรียกว่าเก็บอันนี้เพื่อทำชุดเกราะ เรียบร้อยฮะ เก็บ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  โอเค เดี๋ยวนะตั้งสาย slingshot ไว้ตรงนู้น แต่ว่านกโดโดคือเขาก็แบบ เอ่อ อันนี้เลยอะ เขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมเฝ้าตรงนั้นเลยอะ ก็คืออะไรเนี่ย โอ้ เนี่ยคุณผู้ชมเขาทุบสาย slingshot ของเราไปแล้วเนาะ อืม ตายเป็นตายคุณผู้ชมเอาง่ายๆนะคะ จังหวะนี้ ชึบชึบ เราต้องเก็บ emerald อีกอะ แต่ว่าถ้าเราลงไปนี่คือก็ถ้าเราตายก็คือตายเลยเนาะ หนึ่งชิ้น ทำไมตัวเราแดงเผือกอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ my god โอเค ตอนนี้มีประชากรที่เหลืออยู่ในทีมสีแดงนะอยู่ที่สิบเก้าคนเนาะ อืม โอเค แต่สิบเก้าคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ยังไม่ตายเยอะเท่าไหร่ อย่าตาย โอเค ห้า โอเคนะ โอเค โอเค เก็บเอามาเล่ากัน เน้นเก็บเอามาเล่าเยอะๆ ชึบ วิ Pushes Team Upgrade โอเค มาพูดเบสอารามทำไมตอนนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ทันแล้วเนาะ คือมันไม่ทันแล้ว โอเค ชึบ มันติดอะ โอเค มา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  สีน้ำเงินมีคนอันนี้มาแล้ว ไม่นะนกกระดาษเหรอยังเป็นไม้อยู่เลย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม no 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 เรามี Emerald Diamond Sword ไปเลยละกันเนาะ เออเพราะว่ายังไงก็ Slingshot ไม่น่าจะได้ใช้ละ เอาในป้องกันตัวดีกว่า แป๊บนึงนะคะ นี่ เอางี้ใช่ไหม อยู่ไหนอะ มันจะไปฝั่งนู้นกันเลยนะทุกคน ไปทุบฝั่งนู้นไม่รู้จะทุบได้หรือเปล่า โอเคมา ค่อยๆ slow motion slow motion <laughs> ค่อยๆ slow motion นะคะ โอเค อุ้ย นี่ไงน้องโดโดทุกคน นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่เลย โอเค อึ๊บ กระโดด double jump สองครั้งได้ อ๋อ โอเค ได้อยู่ โอเค ได้มาตอนท้ายเนี่ยนะ เออ โอเคอยู่เอาประมาณนี้เลย โอ้โห ดูหน้ามันซะก่อนคุณผู้ชม นี่ โอ้โห ถ่ายไปเลยฮะ <laughs> โอเคมา ดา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  มีไอ้เจ้านกโดโดไว้อยู่ เออ โอเค แถมเดินไวด้วย โอเค ได้อยู่นะ นี่ เราเวลาเราโดดสูงหรือว่าอะไรเราก็จะไม่เจ็บ อุ้ย เอ๊ะเราทีมสีอะไรนะ สีแดงใช่ไหมคุณผู้ชม เราหนีก่อน หนี <laughs> ด้วยนกนี่แหละ เราเหลือสองคนอะในทีม โอ้โห จบแล้วคุณผู้ชมเอ้ย งั้นแสดงว่า งั้นเดี๋ยวเรากลับไปทางนู้นดีกว่า ไปไปไปทุบ <laughs> ไปทุบ ไปทุบเตียงนะคะ อ่ะ ไปไปไปเหลือคนเดียวก็คือเรานะคะ จังหวะนี้ทุกคน My God โอเค ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือไหมนะ แต่เขามีที่กั้นแบบแน่นหนามากเลยทุกคนประเด็นอะ เอ่อ เอาไงดีคุณผู้ชม ขึ้นมาตรงนี้ก่อน เราต้องจุกก่อนนะคะ ขอขอทดสอบไอ้เจ้าน้องโดโดให้มัน <laughs> ให้มันนานกว่านี้ก็ได้เหรอเนี่ย เอื้อเอื้อ one shot แอะเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นในส่วนของการรีวิวคร่าวๆของไอ้เจ้านกโดโดนั่นเองที่ทำการอัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ ประมาณนี้